สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนครับพบกับช่องนูนิวพากินพาเที่ยวพี่น้องมื้อนี้พามากินพิซซ่าพี่น้องคึดอยากบ่แม่นดอกบ่ได้อวดบ่ได้โอดเด้อพี่น้องเด้อก็คือว่ามันมีส่วนลดก็เลยเสียดายส่วนลดนะพี่น้องก็เลยแบบ สั่งมากินเพราะว่าเดือนที่แล้วบ่ได้สั่งก็เลยแบบ จังไดล่ะเสียดายเงินน่ะนะพี่น้องก็เลยเอ้าเอ้า จักสิเฮ็ดคลิปอีหยังอะนะก็เลยเอ้า อัน สั่งมากินก็ได้วะ อืม บ่มักกินพริกเด้อมัน มันเผ็ดป๊อปชีนี่มันแซ่บๆเด้อพี่น้องอุ้ย คือหยังก็คืออิชิป๊อปหรือหยัง อืม แซ่บ อันนี้ พิซซ่ารุ่นใหม่พี่น้อง อันเขาเอิ้นอีหยังดอกผมก็บ่รู้กัน โทรไปสั่งน่ะเขาบอกว่า เป็นรุ่นหยังดอกจำบ่ได้ หูแต่ว่า มันเขียวๆอันนี้เขาเอิ้นอีหยังวะ คือใบซ่าแต่เฮ้อ มัน <laughs> เป็นพิซซ่าใส่ใบซ่าป่ะพี่น้อง ไปหาว่าเขาตัวจีบตัวใหญ่ เขายีดาว อันนี้มันแซ่บๆพี่น้องมันเป็น มันเป็นซีดไหม อืม ลืมใส่ซอส ขออย่าใส่มือนะครับ บีบทุ่งเดียวกันบีบลายแท้ๆ อืม อืม แบบแซ่บ นัว อืม ฟินเวอร์ บังนัดลน ตัวนี้คือยังไม่สีร่วมพี่น้อง มีปูอัดบอกเกลือ กุ้ง ชีส อันสามเหลี่ยมมันเอียงบุเนี่ย โอ้ยมือกับมันแต่บัดนะ บ่ได้บีบก่อนกิน อืม แต่ว่าอันที่มากที่สุดนี่คืออันตัวห้าวาเอียนนี่ แซ่บ ฝาก เอฟ ซี เอฟ ซี อันพิมพ์มา ขอบคุณครับที่บอกว่ากินต้มอึ่ง กินต้มอึ่ง บอกกูกินต้มอึ่ง กรุงเทพมันไปหาซื้อหม่องไหนพี่น้อง ย่างคลองเตยกับบ่มีแหม ไข่มดแดงหลายอยู่ กบกะหลาย ปลาข้อกะหลาย บ่มีอยู่อย่างเดียวนี่นะอึ่ง เขียดแห้งกะหลายพี่น้อง หูจักเขียดแห้งบ่เนาะ ข่อยยังชัว อืมมันจะกินนี่ไปอึกๆเลย โอ้พี่น้องเขาห่อแป้งแบบดีเลยแหม มันเป็นขนมหมก <laughs> พูดนะเบิ้งเบิ้งเอาพี่น้องเลย เบิ้งความมันยืดพูดนะเฮียบัดบาทนี่ห้าเด็กดากมึง เอา มือยุ้มหลดละจ้า อืม แซ่บอยู่พี่น้อง มันเป็นเหมือนเอาปูอัดไปชุบแป้งทอดก่อน แล้วค่อยมา วางใส่ในถาดพิซซ่าปูหนาเบิ้งชีสพี่น้อง หูเลยว่าทอดเพราะว่าได้กินแบบ กินแต่มันอ่ะขึ้นหัวเลย อืม กินกุ้งไปสองตัว ตายแล้วกูแพ้กุ้งครับ อืม ตัวนี้ไม่ต้องชีสพี่น้องมึงเจ้า สำหรับคนมากินชีสเด้อ จัดเด้อ เพิ่นบ่ได้จ้างก็รีวิวหรอกเด้อ อยากกินเอง อืม มันมีไส้ทุกคน อืม ชีสอร่อยมาก นี่ อืมอืม ตัวนี้เข้าไปทอดก่อนนะครับมันเป็นปูอัดเป็นชุบแป้งทอด อืม signature ใหม่ๆอ่ะ วันนี้หน้าใหม่ๆเยอะมากเลยครับ อืม ฝากไปก่อนอันนึง บ่ได้ละกะเลย บ่ได้ตะกะสั่งมาสองอันเด้ มันเป็นโปรโมชั่นของมัน แต่ว่าอันชิ้นแซ่บอีหลีไปแล้ว อืม พอกินเรื่อยๆกินไก่ กินแป้งเลี่ยนแล้วกินไก่ต่อ อืม แซ่บ นี่ส่วนปีกมัน ไก่บาร์บีคิว อืม แซ่บอยู่ อืม แซ่บก็พิซซ่าไก่นี่ดาว คลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้ในเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่บ๊ายบายขอบคุณครับ